สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ว่ามีคู่ไหนลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเจลีกนัดที่ สามสิบ นิงาตะเสมอซากันโตสุ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โยโกฮาม่า เอฟ ซี เอาชนะ เอฟ ซี โตเกียว หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเอาชนะคอนโซเลซัปเปาโล สี่ ประตูต่อ หนึ่ง กัมบะโอซาก้าพ่ายนาโกย่าแกมปัส ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง วิสเซลโกเบเอาชนะคาชิมะแอตเลอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง เกียวโตแซงก้าพ่ายโชนันเบเมเล่ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และซานเฟฮิโรชิมาเสมอเซเรโซโอซาก้า ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ สรุปตารางคะแนนในส่วนของเจลีก อันดับหนึ่งวิสเซลโกเบ สามสิบ นัด หกสิบเอ็ด แต้ม อันดับสองมาริโยโกฮาม่าเอฟมารินอส สามสิบ นัด ห้าสิบเจ็ด แต้ม อันดับที่สามโอระเรดไดมอนด์ สามสิบ นัด ห้าสิบสาม แต้ม อันดับที่สี่นาโกย่าแกมปัส สามสิบ นัด ห้าสิบ แต้ม ห้า ซานเฟฮิโรชิมา สามสิบ นัด สี่สิบแปด แต้ม หก ชิมะแอตเลอร์นะครับ สามสิบ นัด สี่สิบเจ็ด แต้ม เจ็ด เซโซซาก้า สามสิบ นัด สี่สิบหก แต้ม แปด อวิปาฟุโกกะ สามสิบ นัด สี่สิบห้า แต้ม เก้า คาวาซากิฟอนตาเล่ สามสิบ นัด สี่สิบสอง แต้ม สิบ เกียวโตเซงกา ขอประทานไปครับ เอฟ ซี โตเกียวนะครับ สามสิบ นัด สามสิบเก้า แต้ม สิบเอ็ด นิงาตะ สามสิบ นัด สามสิบเจ็ด แต้ม สิบสอง ซากันโตสุ สามสิบ นัด สามสิบหก แต้ม สิบสาม กัมบะโอซาก้า สามสิบ นัด สามสิบสี่ แต้ม สิบสี่ ซัปเปาโล สามสิบ นัด สามสิบสาม แต้ม สิบห้า เกียวโตเซงกา สามสิบ นัด สามสิบสาม แต้ม สิบหก คาชิวะเรโซ สามสิบ นัด ยี่สิบเก้า แต้ม สิบเจ็ด โชนันเบเมเล่ สามสิบ นัด ยี่สิบเจ็ด แต้ม และอันดับที่ สิบแปด โยโกฮาม่า เอฟ ซี สามสิบ นัด ยี่สิบหก แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลไทยลีกนัดที่ แปด นครปฐมเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไป สี่ ประตูต่อ สอง และราชบุรี เอฟ ซี เอาชนะสุโขทัย เอฟ ซี สาม ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลไทยลีก สอง นัดที่ เก้า คัตตอมยูไนเต็ดพ่ายระยอง เอฟ ซี ศูนย์ ขอประทานครับ หนึ่ง ประตูต่อ หก อยุธยายูไนเต็ดเสมอลำปาง เอฟ ซี สอง ประตูต่อ สอง เชียงใหม่ยูไนเต็ดเสมอชัยนาทฮอร์นบิล ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ และดากอนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี เอาชนะสมุทรปราการซิตี้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนัดที่ เก้า ลิเวอร์พูลเอาชนะเอเวอร์ตัน สอง ประตูต่อ ศูนย์ นอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอลูตันทาวน์ สอง ประตูต่อ สอง นิวคาสเซิลเอาชนะคริสตัลพาเลซ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะไบรตัน สอง ประตูต่อ หนึ่ง แบรนท์ฟอร์ดเอาชนะเบอร์ลี่ สาม ประตูต่อ ศูนย์ บอร์นมัธพ่ายวูฟแฮมตัน หนึ่ง ประตูต่อ สอง อง เชลซีเสมออาร์เซนอล สอง ประตูต่อ สอง และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนัดที่ สิบ เรอัลโซซิดัดเอาชนะมายอร์กา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เกตาเฟ่เสมอเรอัลเบติส หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เซบีย่าเสมอเรอัลมาดริด หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และเซลตาบีโก้พ่ายแอตเลติโกมาดริด ศูนย์ ประตูต่อ สาม ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนัดที่ เก้า เวโรนาพ่ายนาโปลี หนึ่ง ประตูต่อ สาม โตริโนพ่ายอินเตอร์มิลาน ศูนย์ ประตูต่อ สาม และซัสซูโอโลพ่ายลาซิโอ ศูนย์ ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนัดที่ แปด ดาร์มสตัดพ่ายอาเบไลซิก หนึ่ง ประตูต่อ สาม ฮอฟเฟนไฮม์พ่ายไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต หนึ่ง ประตูต่อ สาม วอล์ฟบวกพ่ายไบเออร์เลเวอร์คูเซน หนึ่ง ประตูต่อ สอง ไฟบวกเอาชนะโบคุม สอง ประตูต่อ หนึ่ง ยูนิโอนเบอร์ลินพ่ายสตุตการ์ด ศูนย์ ประตูต่อ สาม และไมน์พ่ายไบเยิร์นมิวนิก หนึ่ง ประตูต่อ สาม ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่ เก้า ปารีสแซงต์แชร์กแมงเอาชนะสตาร์บุก สาม ประตูต่อ ศูนย์ และนีสเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซย์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เพสตันนอร์ทเอนด์เสมอมิลวอล หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แบล็กเบิร์นโรเวอร์เอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ บริสตอลซิตี้เอาชนะโคเวนทรีซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์เอาชนะควีนพาร์คเรนเจอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ฮัลซิตี้พ่ายเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่ง ประตูต่อ สอง มิดเดิลสโบรเอาชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ นอริชซิตี้พ่ายลีดยูไนเต็ด สอง ประตูต่อ สาม สโต๊กซิตี้เอาชนะซันเดอร์แลนด์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง สวอนซีซิตี้พ่ายเลสเตอร์ซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อ สาม วัตฟอร์ดเอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเสมอพีมัส ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ คิมานอกเอาชนะลิวิงตัน สาม ประตูต่อ หนึ่ง กลาสโกเรนเจอร์เอาชนะฮิเบอร์เนียน สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ส่วน สาม คู่ที่เหลือครับ ก็จะมีลอสเคาน์ตี้พบเซนต์แมเรน เซนต์จอห์นสโตนพบมาเทอร์เวล และอบาดีนพบดันดี เอฟซี คู่นี้ทั้ง สาม คู่เลื่อนการแข่งขันนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอล เอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ อาร์ เค ซี วักไว้เอาชนะโวเลนดัม สอง ประตูต่อ หนึ่ง พี เอส วี ไอเอฟเอ็น เอาชนะฟอนตานาซิตาร์ส สาม ประตูต่อ หนึ่ง เอ็น เอ ซี ไนมาเกนเสมออมาเลซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เอ แซดอักมาเอาชนะเฮโรวีน สาม ประตูต่อ ศูนย์ และเฟเยนูร์ดเอาชนะวินเทจ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี ปีซ่าเอาชนะซินตาเดล่า สอง ประตูต่อ หนึ่ง ลิสโก้พ่ายอาโคลี ศูนย์ ประตูต่อ สอง เคโมเนเซ่พ่ายชูติโรส ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง บาลีเสมอโมเดนา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เตนาน่าพ่ายเบชา ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และคาตันซาโลเอาชนะฟอรัสปิซาโล สาม ประตูต่อ ศูนย์ นย์ ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปน บียาร์เรอัลบีพ่ายมิลันเดส ศูนย์ประตูต่อสาม อามาโลเบียตาเสมอเรียวอันโอเบโด ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เตเนริเฟ่เสมอเลบันเต้ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และเรียวอันซาราโกซาพ่ายเอบา สองประตูต่อสาม ผลฟุตบอลลีกาสองของเยอรมัน ฮัมบูร์กเอาชนะกอเทอร์เฟิร์ส สองประตูต่อศูนย์ ออสนาบูร์กพ่ายเวลเฮน ศูนย์ประตูต่อสอง พาเดอร์บอลเสมอซังเปาลี สองประตูต่อสอง และดุยเซดอฟเอาชนะไกเซอร์สลาวเทิร์น สี่ประตูต่อสาม ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศส กองเสมอโอแซ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ดักแคกพ่ายปารีส เอฟซี หนึ่งประตูต่อสาม อายักซิโอเอาชนะโป เอฟซี สองประตูต่อศูนย์ อันซี่เสมออาเมียง หนึ่งประตูต่อหนึ่ง อองเช่เอาชนะบอกโดไป สองประตูต่อศูนย์ เกงกองเสมอถาวาน อูเอส สองประตูต่อสอง ทัวเสมอ คอนคันนูนะครับไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เกิร์นอฟวอลฟูดเสมอวาลองเซียน สามประตูต่อสาม และโลเดลเสมอบาสเตีย หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ ชูบิลลี่เอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ สตีฟเนตเสมอพอร์ตเวล ศูนย์ประตูต่อศูนย์ พอร์ตสมัธเอาชนะคาร์ไลล์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ เอ็กเชเตอร์ซิตี้พ่ายวีแกน ศูนย์ประตูต่อสอง พีวูดทาวน์พ่ายลิงคอนซิตี้ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เลตันโอเรียนเสมอบาร์นลีย์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ออกฟอร์ดยูไนเต็ดเสมอแบล็กพูล หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ปีเตอร์เบอร์โลเสมอวีคอม สองประตูต่อสอง โบตันเอาชนะนอร์แฮมป์ตัน สองประตูต่อหนึ่ง เบอร์ตันเอาชนะบริสตอลโรเวอร์ สี่ประตูต่อหนึ่ง ชาลตันเอาชนะเรดดิ้ง สี่ประตูต่อศูนย์ และเชอร์เนมเอาชนะเคมบริดจ์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลเอเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ โรดาเจซีพ่ายวิลเลียมทเว ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปนะครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ